สวัสดีเจ้าพี่น้องสุภุสุคนเจ้า คลิปนี้ตอนนี้อยู่ที่สวนนะเจ้า มาดูยายมอน ยายมอนเอาผักแว่นเจ้า
เจ้าเก็บผักแว่นเจ้า
เก็บใบผักแว่นอยู่เจ้า
ส่งลูกก้า ใช่เอาไปให้ผักแว่น
หาใบผักแว่นไปส่งลูกก้าเจ้า เอาแต่ใบกับนี่ก็ไม่ยอด
เอากับใบน้อง
นี่เอาแต่ใบ เดี๋ยว
อืมเอากับใบ
วันนี้มีแต่ใดมีเอาไปเอากี่ถุงก็
วันนี้เอาบ่หลายเลยเอาสักประมาณสิบห้าถุงก่ะ
สิบห้าถุง
แล้วนั่นได้เก็บได้ วันนี้เอาบ่หลาย เก็บแล้วเก็บเห็น
วันนี้ตอนเช้าก็เอาคั่วใส่ไข่ให้ละอ่อน
จะเก็บกันแล้ว
เจ้าให้หลานหลานมาจากกรุงเทพ
อืมเก็บ เก็บไปจะอันนั้นเนาะ
ใบผักแว่นนี่ตั้งแต่ปลูกมาได้ เป็นปันละก้านี่
<laughs>
ลงทุนบ่บ่ได้มีค่าบ่มีต้นทุนนะเจ้า
แต่ปลูกมา มีขายอย่างเดียว ปล่อยมีใบมันไผ่มียอด ปลูกใหม่ ไอ้แม่ว่านะ
ไฟมาตั้งนะ
เออมาตั้งแต่จะได้เมื่อคืนมันถึงออกมาแล้วเนี่ยตั้งตัวนี้ได้นะ
เนาะ เออ
อืมซื้อมา
เดี๋ยวไปหาไฟซื้อไฟมาตั้งแมง
ถ้าตั้งมันก็ดีเนาะอืม มันมาเนี่ยเมื่อคืนน่ะ
กันเนาะ
ยายมอนมีตัวเอี้ย ที่พักแหวนนี่แหละ มีอย่างขายเนาะ พอเด็ดมันก็ปรุงเรื่อน
ผักแว่นนี่ถ้าเราเด็ดมันจะปรุงมาแหมเนาะแม่เนาะ
ปรุงมาเห็น
แต่ถ้าเราบ่เด็ดมันก็จะแห้ม
บ่เด็ดมันก็บ่ปรุงกะ
บ่เด็ดก็บ่ปรุง
คั่วมันจะหวาน เจ้าเอาอ่อนกินก่อนนะคั่วใส่ไข่เนาะ
เน้นใบอ่อนนะเจ้าถ้าใบออกแก่ๆเราบ่เอาเนาะ
มันจะเหลียง ถ้าเขาเก็บไว้แฮมคืนมันจะบ่เหมาะมันจะสีเหลียงเพราะเราเก็บไว้ได้วันนั้น มันจะสดหน่อยล้ำ แต่
ยายเก็บไปเยอะแล้วแม่แม่ได้ไปกี่ถุงละกี่
ได้ไปสิบกว่าถุงแล้วนะ
สิบกว่าถุงละใกล้จะแล้วแล้วเนาะ
ก็จะได้ละ
เอาคั่วใส่ไข่นะเจ้าเจ้าเจ้า ก็หวานดีนะเจ้าหรือเอาไปนึ่งนะเจ้า ใบผักแว่นนะเจ้า ใบผักแว่นเอาไปคั่วใส่ไข่หรือว่าเอาไปผัดน้ำมันหอยผัดใส่หมูนะเจ้าผัดใส่ปลาแห้งใส่ปลาปิ้งนะเจ้าหรือว่าเอา บางคนก็เอาไปต้มจืดเจ้า หรือทางนี้บางคนก็เอาไปผสมกับผักนึ่งกินกับน้ำพริกนะเจ้า
นึ่งผสม ใบเหลียงเหลียงนี่มันจะแก่แล้วเขาก็ต้องเอาลูกเอาใบเขียวๆมัน
เน้นใบอ่อนนะเจ้า อ่าเอาใบอ่อนๆ
เหลียงมันจะแก่แล้ว
ตอนนี้จะบอกเป็นยอดนะเจ้าก็ส่วนมากก็จะเป็นใบ เพราะถ้าหนาแล้วจะมีแต่ใบนะเจ้า ยอดบ่นั่น ถ้าเราจะเล่นยอดเราเอารถไถมาไถรอบเนาะ
อืม
ไถไถแล้วปลูกใหม่นะเจ้า
ไถแล้วปลูกใหม่
นี่คือคือตอนนี้คือข้างล่างเขาแน่นแล้วเจ้า
มันแน่นแล้วมันก็ไปหยอด
บ่มียอดละ
เขาจะขายใบมัน
ตอนนี้ก็จะเป็นใบเจ้า
ปลูกใหม่พวกนี้มันมียอด เก็บหลายเตี้ยแล้วนะนี่
หาอะไรชกุลหาอะไรครับ หาปู
เดี๋ยวจะไปบอกพ่อคนเอาเบ็ดอยู่ไหนเบ็ดใส่เบ็ดอยู่ไหนที่ใส่เบ็ดอยู่ไหน
ชมพู่ ดกเต็มตัวเลยเจ้า
เฮ้ไม่ได้เอาใส่ จะไปเห็นตัวปูได้ไง ไปจากข้างบนนู่นฮะ ปูเฮียนี่เก็บน้ำเด้อ
รถคันนี้เนาะ N N N นี่ เจ้า ตอนนี้ยายมอนใส่ทำถุงขายแล้ว ถุงหนึ่งประมาณแต่ได้ไหมนักแต่ได้
สองขีด
ฮะ
สองขีดไป
ถุงประมาณสองขีดปลายเจ้า
มันนั่นเก็บผักแหวนมันนั่นได้เนาะ
นี่เก็บเด็กผสมหน่อยนะเจ้า ไข่ถุงละสิบบาทเนาะ
สิบบาท <laughs> สิบบาท
สองขีด
เสียงรถหลาน
แอนแอนนี่แอนแอนอยู่ในน้ำมันนะเจ้า ได้กี่ถุงแล้วนี่
ไม่กี่ถุงแล้วพอแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสอง นี่โล
โลหนึ่งพอดีอะค่ะ
เอ็ดสิบสองได้โลเดียวเอามันป้อโหลนะ
อืม
มันป้อโหลคนเนาะ
เจ้า
มันป้อโหล
ตาแปลงอย่างตา
แปลงเบ็ดนะ
แปลงเบ็ด แปลงเฮือละอ่อนแต่
อืม
เฮือละอ่อนไปจอมเบ็ดเจ้า
อืมมันป้อโหล
นี่เดี๋ยวชกุลจะพาละลานไปตกปลามานะเหยื่อก็มีแหละ
สามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอาป้อสิบสองโหล
ปุ้น
เอา
สกุลเยอะคล้องเจ้าหันว่าไปหาเหยื่อแบบหาหาปูไอ้เจ้า
นะ เอายังแหม ยังแหมน้อยเดี๋ยวไปเก็บมันป้อถุง
เจ้า สกุลว่าไปหาปูอยู่ในคลองเจ้า
มันป้อ
หาเหยื่อปูน่ะได้ผู้ เล่นน้ำอย่างพวกเจ้า นี่แตงยายมอนเจ้า
เอาละ
เรียบร้อยเลยเจ้าได้กี่ถุงนะแม่ทั้งหมด
ได้โหลเดียวนะมันไหวละอีอืมอีละ
ทั้งหมดโลหนึ่ง สิบสองถุงเจ้า
อืม
ถุงละสิบบาทเจ้า
สิบบาทพอแล้ว
ของยายมอน
อืม
พอได้มีรายได้ รายวันเนาะวันละสิบวันละร้อยสองร้อยเจ้า
อืมอืม วันละร้อย
เดี๋ยวเอาไปส่ง
พอละพอละอืม
เดี๋ยวจะเอาไปขายตอนนี้นะเจ้า
ดีใจ เอาเอาไปส่งเลยเอา
ขายส่งไม่กล้าเลยเหรอ
เออเอาไปให้ยายไร ส่งให้ยายไรเลย
ยายไร
นับไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปส่งที่กาดเจ้า
สิบบาทอะพอไหมเนี่ยพอกินก่อนนี่สิบบาทพอแล้ว
ถุงสิบบาท
ตาลึกตาสร้างพอกินละ
ถุงเดียวกับแว่นตะกี้ก็เอาไปขายให้ไม่กล้านะเจ้าแต่จวนเอาไปส่งให้ไม่กล้าเพิ่น เอาละเจ้าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้ตัวอีนะเจ้าหากมักหากชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพงตัวนะเจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า บรรยากาศทุ่งนานะเจ้าช่วงบ่ายๆนะเจ้า ตอนนี้จักรจันทร์ห้องแล้วเจ้า